สวัสดีค่ะเนยญาณทิพย์นะคะ ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้นะคะ ของเดือนกันยายนนะคะเนยก็จะมาดูนะคะ ดวงชะตานะคะของราศีมีนค่ะ จะเห็นเลยนะคะวิดีโอก็จะวิบวับวิบวับนิดนึงนะคะ ตั้งใจทำให้มันแบบว่าดูแบบว่า มีความสุขนะช่วงนี้คนไทยเครียดนะคะนะเครียดยัง เครียดเลย <laughs> ค่ะ อันนี้ก็เนยญาณทิพย์นะคะ ก็ช่องเนยญาณทิพย์สามารถติดตามได้ที่ TikTok นะคะ เนยญาณทิพย์หรือจะเป็น YouTube เนยญาณทิพย์นะคะ ท่านใดที่ยังไม่ติดตามติดตามเลยนะคะ เนยก็เป็นน้องใหม่นะคะสำหรับวงการนี้นะคะ ก็ ยินดีที่ได้รู้จักทุกท่านนะคะ ที่ติดตามอยู่แล้ว หรือท่านที่ยังไม่ได้ติดตามก็ติดตามเนยเลยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากเลยค่ะ โอเค ก่อนที่เราจะเริ่มการทำนายนะคะ เนยขออนุญาตนะคะ พูดถึงในเรื่องของดวงนี้ก่อนเนาะ ดวงทุกดวงที่เนยดูไม่ว่าจะกี่คลิปก็แล้วแต่นะคะ มันเป็นดวงรวม อาจจะตรงกับบางท่าน หรืออาจจะไม่ตรงกับบางท่าน พิจารณาอย่างมีสติในการรับชมทุกครั้งนะคะ ตรงนี้ถ้าตรงก็สามารถที่จะเอาไปเป็นแนวทางเพื่อไว้ในการดำเนินชีวิตของเรา แต่ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยแม่หมอไม่ใช่เลยอะค่ะ ก็ปัดทิ้งได้เลยนะคะ เนยไม่โกรธเนยไม่ว่าก็ขอบพระคุณมากเลยนะคะ ที่แสดงความคิดเห็นหลายๆอย่างนะคะ ก็ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนอีกครั้งค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มการทำนายนะคะ ปักนี้ของนะคะ ชาวราศีมีนเนาะ อ่ะ ชาวราศีมีนนะคะ เนยก็จะดูในส่วนของการงาน การเงินโชคลาภ การเรียน และก็ความรักนะคะ ก็จะเป็นคลิปไม่ยาวมากสั้นๆนะคะอ่ะเรามาดูกันเนาะเป็นอะไรยังไงเนาะ วันนี้แบบใช้เสียงเยอะมากเลยค่ะ เนยจะต้องดูแบบดูดวงแบบมาจาก TikTok เยอะมาก ต้องขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่สนับสนุนนะคะ อืม ในเรื่องของการงานเนี่ยค่ะ อดทนอีกนิดนึงนะคะ ชาวราศีมีนท่านจะได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะ เกี่ยวกับงานของท่านอาจจะได้ไปทำงานที่ต่างประเทศ หรืออาจจะได้เดินทางไปดูงานที่ต่างประเทศนะคะ ไปครั้งนี้เนี่ย ไม่เอาดีกว่า อุบไว้ก่อน ถ้าบางคนเนี่ยที่โสดอะไปแล้วได้เจอเนื้อคู่เลยนะ เออ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการงานเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมาดูในเรื่องของการเงินก่อนละกันเนาะว่ามันมีความเกี่ยวพันอะไรกันไหมอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ การเงินนี้เป็นอยู่ในช่วงที่แบบคิดมากนะคะ คิดมากเนาะ แล้วก็จะแบบ คิดไม่ว่าจะนั่งจะยืนจะเดินทางหรือไปไหนก็คิดมากเกี่ยวกับเรื่องการเงิน เพราะว่าช่วงนี้การเงินค่อนข้างแบบกระสับกระส่ายเลยเนาะ ไม่นิดอะก็เยอะอยู่นะ ตอนนี้ก็ พย- พยุงตัวเองให้ได้แล้วกันนะ ชาวราศีมีน โอเค เดี๋ยวเรามาดูซิในเรื่องของโชคลาภแล้วกันเนาะ มันจะมีความสัมพันธ์อะไรกันอีกไหม เพราะว่าเนี่ยมันแบบมันจะได้เห็นความชัดเจนในเรื่องการงานการเงินโชคลาภให้มันชัดเจนไปเลย โชคลาภไม่มีเลยอะ โชคลาภเนี่ยมาจากการเดินทางเลย คือชีวิตเราจะดีขึ้นก็ต่อเมื่อเราได้เดินทางนะคะ ชาวราศีมีนมีโอกาสได้ไปต่างประเทศ ถ้าคุณไปเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต นั่นคือโชคลาภของคุณ ซึ่งตรงนี้เป็นโอกาสที่ว่าไม่ใช่ว่ามันจะได้หรือว่าหามาได้บ่อยๆนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีสำหรับท่านที่มีเกณฑ์ที่จะเดินทางในอนาคตข้างหน้านะคะ ก็เป็นเรื่องดีสำหรับท่านมากๆเลยค่ะ การงาน การเงินนะคะ ช่วงนี้ก็อยู่ในปรับกลางๆ การงานก็ต้องไปต่างประเทศ การเงินก็ไม่สู้ดีนะคะ แล้วก็ในส่วนของการ ใช้ชีวิตเนาะของเราเนี่ย มันก็อาจจะมีติดๆขัดๆ เป็นเรื่องธรรมดานะช่วงเนี้ย อืม แต่ที่สำคัญเลยเนี่ย นะ ที่สำคัญเลย มันต้องเดินทางไปต่างประเทศเท่านั้น ทุกสิ่งทุกอย่างมันถึงจะปลดล็อก ปลดพันธนาการออกจากชีวิตเรานะคะ ให้เราได้พบได้เจอกับสิ่งดีๆตามที่เราปรารถนาเราต้องการ นะ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อนะคะ ในส่วนของ การเรียนนะคะ การเรียน มาดูการเรียนสิของชาวราศีมีนเป็นอย่างไร อุ๊ย การเรียนค่ะ นะ การเรียนเป็นเยี่ยงไรราศีมีน อ่ะ ก็ยังโอเค นะคะ จะกุ้มใจอะไรเนี่ย จะเครียดทำไมเนี่ย บางท่านถึงขนาดเครียดนะคะ เรื่องเรียนนะคะ มาแบบว่า คิดอะไรไม่ออกเนาะ แต่การเรียนก็จะผ่านไปด้วยได้ดีนะคะ ไม่มีติดไม่มีขัดปัญหา เป็นที่ความคิดของเรา สภาวะนึกคิดของเรานะคะ ตรงนี้เราจะต้องแบบ manage ความคิดเราให้ได้ โอเคเนาะ มันถึงจะแบบไปได้ นะคะ อ่ะ เรื่องการเรียนก็ไม่มีอะไรมาก ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักของชาวราศีมีนดีกว่าที่มีคู่แล้วเป็นอย่างไรช่วงนี้เนาะ ก่อนหน้านี้เนยอัดคลิปอยู่ด้านนอกอะ ตอนนี้เข้าบ้านมามืดแล้ว คลิปอื่นๆอาจจะแบบอีกสถานที่หนึ่งอะไรประมาณนี้ ว้าว ต้องบอกเลยนะคะ ชาวราศีมีนในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ ชีวิตคู่ตอนนี้แฮปปี้มากๆ เรายิ่งชาวราศีมีนเนี่ยเป็นบุคคลที่บูชาความรักมากๆนะคะ ตอนนี้อะไรก็หวานค่ะซึ้ง หอมหวนไปหมดเลยน่าอิจฉาที่สุดเลยนะคะเนี่ย ถือว่าเป็นอะไรที่ ดีมากๆเลยนะ น่าอิจฉาจังเลยอะ อะไรมันจะดีปานนี้ก็ต้องบอกว่า บางท่านเนาะ อืม เอ้า แล้วอย่างนี้คนโสดล่ะ คนโสดจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของคนโสดดีกว่า ตอนนี้แม่หมอตาลี ตาลีลี โดนควันค่ะ อืม คนโสดนะคนโสดชาวราศีมีนเป็นอย่างไรนะคะ อืม จะขึ้นขนาดนี้ก็ได้ ที่ผ่านมานะ อุสาหัสเลยค่ะ คนโสดราศีมีนสาหัส ต้องบอกเนี้ย สาหัส สากันเลยค่ะ ก็ด้วยความที่แบบว่า บางคนน่ะเสียใจเพราะความรักถึงขนาดล้มป่วยอะ ราศีมีนน่ะ นะ ล้มป่วยเลย ตอนนี้ก็เลยเหมือนกับว่าพอจะมีรักครั้งใหม่อะ คิดมาก มีคนมาชอบนะ บางท่านมีคนมาชอบ แต่ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะคบดีไหม เพราะที่ผ่านมาแบบเจอแต่เรื่องแย่ๆ ก็เลยไม่อยากให้ชีวิตตัวเองอะ ต้องประสบในสิ่งที่มันแย่อีก ก็เกิดความคิดว่าจะเอายังไง เกิดความคิดว่าคิดภายในใจ คิดยังไงก็คิดไม่ออกว่าจะเอายังไง ปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ไปดีไหม แต่จริงๆแล้วอะค่ะ คือชาวราศีมีนมีความคิดที่ดีมากเลยนะ อยากจะใช้ชีวิตแบบเนี้ยไปเหมือนตาม เหมือนพระพุทธศาสนา ความคิดของชาวราศีมีนแบบวัฏจักรอะไรประมาณเนี้ย ไปเรื่อยๆ ไม่รีบไม่ร้อน เพราะที่ผ่านมารีบแล้วพินาศ เข็ด ฉันไม่เอาแล้ว ฉันเข็ด การที่ฉันจะมีความรักครั้งใหม่ ฉันขอคัดกรอง ฉันอยากได้ที่แบบ อย่างน้อยอะ สักครั้งหนึ่งในชีวิตอะ ขอเจอใครสักคนหนึ่งที่มันรักจริงอะ นั่นคือสิ่งที่คนราศีมีนอยากได้ นะคะ ท่านก็ท่านทุกท่านเอ้ย ที่มาเจอเรื่องราวต่างๆแบบนี้ก็ ยังไม่เปิดใจยอมรับอะค่ะ หลายๆท่านนะ มันเจ็บอะ ที่ผ่านมา มันเจ็บมาก แล้วมันไปต่อไม่ได้อะ คิดแล้วคิดอีกตอนนี้บางท่านคิดแล้วคิดอีกว่าจะเอายังไงนะคะ ชั่งใจแล้วชั่งใจอีกคิดแล้วนอนคิดยันคิดทุกอย่างนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะตกลงเป็นแฟนกับเขาดีไหม อันนี้ก็ต้องดูผู้ชายเคส by เคสนะ ตัดสินใจเอานะ เออ แต่ชีวิตของชาวราศีมีนก็ปล่อยให้มันไปตามกาลเวลาวัฏจักรของการใช้ชีวิตแล้วกันเนาะ เอาละณตอนนี้นะคะ ก็การทำนายก็ได้สิ้นสุดลงแล้วนะ ของชาวราศีมีน ถ้ายังไงนะคะ เนยญาณทิพย์นะคะ ขอฝากช่องเนยญาณทิพย์ไว้ด้วยนะคะ ก็สามารถ subscribe แล้วก็กดหัวใจให้กับเนยด้วยนะคะ ดวงนี้เป็นดวงรวมอาจจะตรงกับบางท่าน หรืออาจจะไม่ตรงกับบางท่านก็ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าเกิดไม่ชอบก็ปัดผ่านได้เลยนะคะก็เนยก็อยากมีแฟนคลับเยอะๆนะคะ ก็เข้ามารับดูรับชมกันเยอะๆนะคะ TikTok เนยก็ชื่อหมอแม่หมอญาณทิพย์ค่ะ เนยญาณทิพย์นะคะ ค่ะ ถ้ายังไงก็เนยไปแล้วนะคะ แต่ถ้ายังไงไปเจอกันในคลิปหน้านะคะ คลิปความรักสี่ธาตุของเนยนะคะ ได้เจอกันแน่นอนแล้วก็ติดตามดูกันด้วยนะ บ๊ายบาย ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ